สวัสดีครับ คุณกำลังชม TOR,KI TV ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวเครื่องดื่มนะครับผมเครื่องดื่ม ก็วันนี้เครื่องดื่มที่จะมารีวิวก็คือ นี่ครับ รูทเบียร์ นี่ นี่ ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเครื่องดื่มอะไรนะครับ จะมาลองชิมดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมชิมครั้งแรกของผมด้วยนะครับนี่ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ลองกินก่อน พูดตามตรงครับ กลิ่นมันคล้ายๆเหมือนยาหม่องอ่ะ อันนี้พูดตามตรงแต่ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผม อืมจะกล้ากินไหมเนี่ยกู นี่ อืมซึ่งกลิ่นก็คล้ายๆมันยาหม่องจริงอะครับ อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมนะครับผม แต่รสชาติก็หวานดี ผมว่าอร่อย ก็รสชาติอร่อย แต่กลิ่นมันดูมันดูแปลกๆไปหน่อยนะครับผม อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมเลยทั้งหมดเลยนะครับผม ก็หากใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจ TOR,KI TV ด้วยนะครับ คลิปของผมมาทุกวันอาทิตย์นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย